ขาวๆเลย
เอาละครับทุกคนเก็บนาที highlight นี้ไว้ดีๆนะครับ
ไอพี่กูโยนยาตรงนี้นะ
ขึ้นบีทโยกจนคอมึงอะเคล็ดเพลงเฮียอะไรมีแต่ทองแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหลอกแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กเย็ดแม่ลองเอาสไตล์พวกกูไป
ตายหนึ่ง สิบสาม ตายหนึ่ง
act เหมือนกับเฟรชปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับเซฟทำแรปเปอร์ใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟเฟกต์ของเอ็มซีทั่วประเทศเขาบอกกู
ใช่ตายหนึ่ง ไหนวะ ตาย
best of the best เช็คแรปเปอร์ไปหมื่นเป็นพันกูเห็นจะชนกันพันละวังแล้วกูไม่สนไอ้พวกที่สองถ้าเป็นพยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้ซ้ำเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวเรคคอร์ดกำลังฉลองไอ้พวกเจ้าของมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่าคนพ่อคนแม่พวกมึงไม่สนว่าใครจะดังขอบคุณกูบ้างไอ้สัตว์ที่ลอกสไตล์ไปใช้ในแต่ละคำมึงควรจะลดลูกเสียลูกเรือทำนองเลื่อนในแต่ละลำแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟ้องว่ามึงระยำอ้อขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีนเพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีนเพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีนเรื่องของเรื่องผมแม่งกวนส้นตีนอยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน
ตายหนึ่ง ตายโอเคตาย ตาย ตาย อีเดด ตายหนึ่ง ตายหมดตายหมด
ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีนไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีนเรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าทะลึ่งอวยมึงอย่าเพิ่งไอ้เจ็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ่งๆต่อหน้าละคอยดูไอ้ตอนกูว่ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นโถไอ้บ้ากระเด็นหน้าไปไกลๆสักทีไม่ได้เจอกันบ่อย
หูของเต็ม เอาไหว ตายตายตาย ตายหนึ่งตายหนึ่ง หนึ่งตัว ตายเปล่าวะเข้าหัว ตาย
ไม่เห็นอะไรเลยนะ
เพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่แนะนำมีใครก็ชอบไปต่อยแล้วก็ตีอ้ออารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนมีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีนพวกกูจะเต้นกันแบบโกนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนฝ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนเด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนเดี๋ยวมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีนใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลล์ในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหนหรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัยผมที่มันขั้นหัวไว้กันการที่ไหลไม่เห็นต้องทำเป็น
ตายหนึ่ง ตายตายตายมานี่มานี่ ตายตายตาย ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง สองหัวตาย โห ตายหนึ่ง ตาย ยังยังสองตัวมันทำไมสองตัวชุดเต็ม ตายหนึ่ง
เหลือตัวท้ายตัวเดียวแล้ว
มาสื่อแล้วก็ไขสนตาพายเอาไปแทงถอกถอกถูแล้วก็ไถเย่ไม่พูดภาคเพียรแต่สึกเป็นเซียนลงคำปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยือนคนดำกูส้นตีนและเกลียนมาตะกูเกรียนกงกรรมคนสิบแปดปีบวชเรียนยังไม่
ตายตายหมด ตายหนึ่ง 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 ตายหนึ่งหมด
พี่กูไม่ไหวแล้วพี่กูอาการเริ่มหนัก
เสถียรทรงธรรมเพราะว่ากูเฮียและแม่งคือคนรันพ่อไม่กูทำไมมีชื่อ
อีเหี้ย มึงอยากรู้จักกูใช่ไหมกูทำให้มึงได้รู้จัก
ซ้ำไม่ก็มีชื่อในชั้นเพราะว่ามีบนชั้น rapper of the year สอนได้ตรง
มาออก มาตรงนู้น
ปัง
That you and
ไม่มีแต่บ้องนี่อ่ะ
big hit
ตาย
try to keep up with this shit.
ตาย
ไป
Because she had a big clit. Excuse me and you should mind your business. Did you have a minute? I will tell you what it is. Your dad live and feeling great with it, bitch, because your mama pussy not that delicious.